นี่ครับผม ยังมาอาบน้ำให้นางแดง ตั้งแต่กลับมาจากบ้านยังไม่ได้อาบน้ำให้นางเลย มินก็มินดู ทำหน้าเศร้าจะอาบน้ำให้ เดี๋ยวอาบน้ำให้เดี๋ยว นางรู้ว่าจะอาบน้ำวิ่งแบบหดตดหายเลย ไม่รู้กลัวอะไรนักหนากับน้ำ
นภาส่องลงมาฉันภาวนาก่อนดาราลับ
หยุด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  มึง เดี๋ยวอยู่ดี
ตาย
เอาน้ำให้ดูดีๆ อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ
ไป แค่รักและไม่ทิ้งฉันไว้
ไม่รู้ นางกลัวอะไรอาบน้ำเฉยๆก็กลัว
ของรักกัน
โอ้สุดยอดเลยครับหัวหน้าวัน อาบน้ำให้น้อง ใช้สายใส่อย่างดีเลยนะหัวหน้านะ
ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจ
แน่นอนครับผู้ชายคนนี้เยี่ยมมากครับ
ขอพร
ตั้งแต่กลับมาจากบ้านยังไม่ได้อาบน้ำให้นางเลย
ถ้าเขา
แล้วพอรู้อาบน้ำวิ่งขี้หดตดหาย
เข้ามา
ลูกกลัวอะไรนักหนากับน้ำ
ฉัน
นั่งก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ได้สวยไปงดงามดังเทพีแค่รักและไม่ทิ้งฉันไว้ ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนาน
วิ่งไม่ได้หรอกเอานี่ จะวิ่งไปไหนไม่ได้เดี๋ยว
ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมใจ
เดี๋ยวเอาน้ำให้เร็วๆ
ขอพรจาก
เดี๋ยว
ได้ไหม ถ้าเขายังอยู่แสนไกล
อย่าเสาร้ายอะไรอาบน้ำซื่อ
เธอไม่
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ไปงดงามดังเทพีแค่รักและไม่ทิ้งฉันไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ปองได้ครองรักกันเนิ่นนาน แค่เท่านั้นก็พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครอง ขอพรจากดาวได้ไหม ถ้าเขายังอยู่แสนไกล
เดี๋ยวเดี๋ยว
พาเข้าม ถ้าดาวบนฟ้ายังมี ช่วยพาให้เจอสักที
หมินแห้ง ลิงขยะมาทางไหนหมินขนาดหมินกุยขนาด อาบน้ำในย่านจักยานเอาหยัง จะได้งามๆเนี่ยเป็นหยังอาบน้ำ อาบน้ำให้อุตสาห์จะได้หอมๆ
มองจันทร์นภาส่องลงมาฉันภาวนา
หมิน ไล่จับสองครั้งแล้วพี่น้อง
ช่วยฟังเสียงของฉันที ในคืนเดียวดายหัวใจกับรำร้องฉันมองข้างกายยังไม่มีใครอยู่ข้างเตียงโอ้จันเอ๋
ดอก ไปเช็ดตัวกันคันนี้
เรียนบ่ได้เลย
ไปงดงามดัง
เมื่ออาบน้ำหายบ้าง
แค่รักแล้วไม่ทิ้งฉัน
อาบน้ำก็เช็ดตัว
ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองของรักกัน
เดี๋ยว สวยแล้วสวยแล้วหอมก็หอมเว้ย หอมก็หอมเลยเดี๋ยวเพิ่ง
ขอ
เจ้าสิมันไปใส่โอ้ย
ฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครอง
สวยสวยสวย
จากดาวได้ไหม
ดูทำหน้าเศร้าเลยได้อาบน้ำทั้งที
แสนไกล
ตั้งแต่
เข้ามา
กลับมาจากบ้าน
ฉัน
หมินกับหมิน ออกจะทำงานไม่ได้อยู่อาบน้ำให้นางเลย นาน มีเด็กมาเล่นด้วยมีน้องมาเล่นด้วย น้องเอ้ยมาเล่นน้ำซื่อๆ สวยแล้วหอมแล้ว
ไปงดงามดังเท
หอมแล้วเฮ้ยหวี
แค่รักแล้วไม่ทิ้งฉันไว้
ไป
ลำพัง
นี่อาบน้ำแล้วก็สวย นี่เห็นไหมนี่ นี่ ไปหาเอิญผู้เบามาคุยเด้อ
เข้าใจ
คุณมึงมีขาวมาแล้วคุณ
ให้ครอบครอง ขอพร
เสร็จตัวให้เรียบร้อยหอมเจ้าละบัดนี้
จากเขายังอยู่แสนไกล พาเข้ามาใกล้
คุณ แต่งตัวนางอาบน้ำเสร็จแล้วก็แต่งตัว ไปใส่แล้วนั่น
ไปงดงามดังเท
ไปแล้วหนุนงอนเลย
แล้วไม่ทิ้งฉันไว้
นางงอน
พังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนาน
นี่อาบน้ำเสร็จก็มารอเลยอาบน้ำเสร็จมารอเลยนี่เดี๋ยวตักหัวอาหารให้นางก่อน
ขอสักคนที่เข้าใจ พร้อมใจให้คร คอง ถ้าดาวบนฟ้ายังมี ช่วยพาให้เจอสักที
ตอนนี้นี่ น่ารักของพี่ไทยมาอยู่ด้วย นู่น นางแดง ระแวงนางกลัว กลัวจะได้โดนจับอาบน้ำ ไม่กล้ากินเลย โอ้ หน่อยๆ คือเก่งแท้ กินนำกันดีๆ บ่ ดูนางกินแบบสบายเลย ระแวง ระแวงกลัวโดนจับอาบน้ำ แน่ แน่ กินดีๆ ติล่ะ นี่ครับผม หลังจากอาบน้ำให้นางแดงเสร็จ ผมก็ได้เวลาไปอาบน้ำเช่นกันครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมจนจบ ก็ขออนุญาตลาไปอาบน้ำก่อนครับผม สวัสดีครับ
โอ้พระจันทร์เอ๋ย